ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเฮฮาปาจิงโกะกะ กะ กะ เออ ชื่อช่อง กูชื่ออะไรวะ อ่ะ วันนี้มาเฮฮาปาจิงโกะกับช่องโมชิมาชินะคะ ก็วันนี้เราจะไปเล่นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกด กดไปกดอีดอกเอ้ย ก็วันนี้เราจะมาเล่นโคออ skin เน็ตฮอกกันนะคะ คือแบบ คือฉันโง่มากเลยอะเธอ คือฉันแลกอะไรมานะ คือฉันไปแลกไอแพ็คสเปกตรัมสองสองร้อยกว่ากระดุมอะ เออ แล้วคือกิจกรรมมันก็แจกฟรีไงเธอ คือแบบ ทำเมื่อไหร่ห้องจะมาคะเนี่ย มาท่าค่ะ ระหว่างนั้นจะตกช้างแล้ว <laughs> กรีดร้อง โอ้ย อ๋อ ทำไมห้องมาช้าจังคะคุณ เมื่อไหร่ห้องจะมา อ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว โถ่เอ้ย อ้าว ยังไม่ได้เปลี่ยน skin เหรอเนี่ย แย่จัง โอ้โอ้ เพื่อนเสียใจด้วยเราเล่นไปแล้วแหละ โอเค เล่นไปแล้วค่ะ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ เล่นไปแล้วค่ะ คุณรอแป๊บนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนยังได้ยินเราอยู่ไหมอะน่าจะได้ยินเนาะ โอเค ว้าว ตอนนี้มีวีราคุณหมอ skin ทองไม้ทองคำ <laughs> แล้วก็เก๋โอ้ยทำไมเธอ skin แตกต่างจังอะเก๋ ไม่เป็นไรดีแล้ว เดี๋ยวที่เหลือตายกันหมดเลย เก๋รอดคนเดียว โถเอ้ย โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แป๊บนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องส่วนตัวแล้ว ฉันจะพูดอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยพัดลม พัดลมเปิดไงคะเนี่ย เปิดพัดลม เปิดพัดลม โอเค มาละ อืม เกิดที่ไหนไม่เกิดตายแล้ว เช็ค skin ทอง จุกแจ็คไม่เป็นค่ะคุณ ไม่โดนวะ อุ้ยนึกว่าจะเธอเลอร์ซะอีกอ่ะ ตายละ โอ้โดน ชิบหายแล้วไง โดนไวมาก แล้วฉันจูกแจ็คไม่เป็น โอ้ my god หนืดหนืดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเสียวอย่างนี้ เสียวไส้เสียวตูดเสียวสันหลัง ไม่โดนหรอไม่ทะลุ โอ๊ย จะอะไรอะไรกันนะกันน่ะสงสารคนจูบ้างค่ะคุณ เฮ้ย สงสารคนไม่ได้ปิดแจ้งเตือนบ้างนะเว้ย คือแบบ ไม่โดนว่ะ โอ้ไม่โดนว่ะ ตายแล้วฉันตายแน่ๆเลยที่จุกหาย ที่จุกไม่ได้หายไปไหนแค่ฉันฉีกออกมา ไม่โดน <laughs> โอ้ยกิ๊ด เออแหลก โอ้โหแหลกมาก ชักปล่อยมาท่าไปเถอะนะนกใจนะอีกนิดนึง <laughs> ทำไมฉันเป็นคนช่วยอย่างนี้วะ คือแบบ ที่นี้นี่ skin ทองสามแหลกหน้าดูเลยค่ะแล้วฉันอัดคลิปไปด้วย โอ้ my god อ้าวแจ็คไม่เฝ้าเหรอแจ็คไปไล่ต่อเลยค่ะคุณ มาช่วยหน่อยค่ะคุณหมอคุณหมอสุดสวย คุณหมอสุดสวยมาช่วยเราแล้วเฮ้ยทำไมเก๋ล้มเร็วจังวะ ปิ้วปิ้ว ฉันเล่นอะไรวะเนี่ย คุยหาของกินในกล่องแป๊บ ฮัลโหลแถวนี้มามีอาหารหมาให้แดกหรือเปล่าคะเฮ้ยคุณหมอไปช่วยดิ เฮ้ยขอโทษขอโทษส่งผิด ฮิวแป๊บ หืมฮิวอย่างไวอ่ะ ขอโทษครับ ไม่เธอเลิกก็บุญตายละ โอเคฮิวเสร็จละ คุยหาของกินต่อในกล่องต่อไปค่ะปิ้วปิ้ว ไหนแถวนี้มีอะไรกินบ้าง อือหือค้นกล่องช้าจังหรือนี่เร็วสุดแล้วฉันไม่รู้นะฉันไม่ค่อยได้ค้น อุ้ยได้นาฬิกายืมเพื่อนมา นาฬิกายืมเพื่อนโอ้กดผิดอีกแล้ว <laughs> นาฬิกายืมเพื่อนมาค่ะคุณ อ้าวคุณหมอจะช่วยเหรอโอเค ขอโทษแล้วกัน ฉันเล่นหมาท่าอะไรวะเนี่ยคือเป็นคนเล่นหมาท่าไม่เก่งไงคะคุณ แล้วหมอจะช่วยไหม
คะโอ้ไปตุมตุมบนอะไรกันตรงนั้นปะ ปั่นดีกว่าค่ะเราปั่นดีกว่า เหลือสองเครื่องกับจะตายอีกหนึ่งคนละจ้า หืมเขาซับกันดีมากค่ะคุณ โอ้อัตรา frame rate ความ lag นี่มันคืออะไรกัน หรือว่า lag เพราะนาฬิกายืมเพื่อนมา ไม่นะ lag เพราะ skin แน่เลย คือ skin ทองกันเยอะมากค่ะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว มีเครื่องไหนเพื่อนปั่นค้างไว้ไหมนี่ นักปรุงน้ำหอมนี่คือปั่นแบบ ปั่นสองเครื่องเลยใช่ไหม เขาจะตายกันไหมอ่ะ มีความเสียวตัวเองปั่นแล้วเสียว ไม่ได้ติด emote เลยมาเลย
ปั่นปั่นปั่นโอ้นั่นไงหมอ หมอสายซับจริงหรือนางจูอยู่คนเดียว เย้ปั่นเสร็จแล้ว โอ้ตอแหลมาก โอ้โหแหลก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  ปั่นต่อเลยค่ะคุณเธอ โอ้หนืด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 คนดำ น้ำหมักป้าเชง อย่าบอกนะว่าหมอโดนลากลงห้องวีอ่ะ เอ้าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่น ไปปั่นกันเลยค่ะคุณเธอฉันช่วยเอง ไม่ได้ปักปี๊บหรอคะ ขออย่าเร่งเฟสนะ I'm so sorry ค่ะคุณที่เร่งเฟส ไม่เป็นไรเนาะไม่ถือสากัน ขึ้นไปปั่นดีกว่า ปิ้วปิ้ว ที่นี้ยังไม่มีคนตายเลยในขณะที่เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว ปิ้วปิ้ว เล่นอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ใช้นาฬิกายืมเพื่อนมาเลยอ่ะ อีกแล้วนาฬิกายืมเพื่อนมาอีกแล้ว อ๋อ ก็แค่ยืมรันจวนในตี้มาน่ะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ เอ้า วาย มือลั่นน้ำหอม เอ้ย เป็นบ่อย น่าสงสาร ตั้งใจปั่นกันเธอดูเหมือนเพื่อนใกล้จะตายแล้วนะ รันจวนเตรียมนะคะ ฉันไม่เตรียมค่ะ ฉันไป standby เตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้ว ปิ้วปิ้ว ตั้งใจถอยให้จุดเลยเหรอ โอเคจุดเลย รันจวนค่ะ รันจวนคุณเปิดให้หน่อยตายแล้ว ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน อีดอกแจ็คมาใช้นาฬิกายืมเพื่อนมาอีกหนึ่ง อี เอ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกอุ้ยไม่โดน นางตีอะไรอ่ะ สปูน อ้าวไม่ได้เอาสปูนมาเหรอ แย่จัง เราฉีกไปอีกประตูก่อนดีกว่าค่ะ โอ้โห ความแหลกความปิงนี่มันคืออะไรกัน โอ้ my god แหลกมากปิงมาก โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อนจะลายอะไรสงสาร สงสารคนเล่นหน่อยนะคะ เพื่อน ขอโทษขอโทษส่งไปงั้นแหละ ให้ดูมีความเป็นผู้ดี เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอหน่อยรอหน่อย อืมคราวนี้น่าจะชนะนะคะอุ้ยหมอเต้นไรอะหมอ หมอ โอ้โอ้วาอยู่เต้นอย่างนั้นล่ะ ปิ้วปิ้ว เดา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 อ้าวเพื่อนออกแล้วเหรออ้าวงั้นเราออกด้วย <laughs> เห็นเพื่อนออกก็ออกตามเพื่อน โอเค มาดูกันว่าเพื่อนจะออกได้หรือเปล่า ไม่น่าออกได้นะน่ะ หรือถ้าไปหลุมอาจจะออกได้ก็ได้เนาะ ตายแล้วไม่มีหลุมด้วย อืม โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ นั่นไงกระเด็น ยอมแพ้สำเร็จกลับไปยังคฤหาสน์โอเค กดไลค์ให้นางหน่อยค่ะ เรียบร้อย
โอเคจ้า ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย